สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eat That Frog อยากหยุดผัดวันประกันพรุ่งเหรองั้นได้เวลากินกบแล้ว เพราะทุกวันเราทุกคนมีกบตัวใหญ่ที่ต้องเผชิญ
Artlist I O.
ไม่ว่าจะเป็นงานยากที่สุด เรื่องสำคัญที่สุด หรือเป้าหมายที่คุณผลักมันออกไปทุกครั้ง พอดแคสต์นี้จะปลุกไฟในตัวคุณ ให้ลุกขึ้นลุยกับสิ่งที่ควรทำก่อน ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายที่สุด พร้อมหรือยัง เพราะวันนี้คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Music licensing reimagined.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนังสือดัง Eat That Frog หรือที่แปลไทย ว่ากินกบตัวนั้นซะ
Artlist dot I O.
ของคุณ Brian Tracy นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อข้อคิดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกันด้วย ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็จะเน้นเทคนิคจัดการเวลาจัดการงานกองโตๆที่ผมว่าเอ่อน่าจะเหมาะมากกับนักศึกษา คนทำงานที่แบบรู้สึกว่างานมันเยอะเวลาไม่พออะไรแบบนี้ครับ
ใช่เลยค่ะ
Music licensing reimagined.
คือหัวใจหลักๆ เลยนะคะ มันคือการปรับวิธีคิด แล้วก็ลงมือทำเพื่อให้เราจัดการกับกบ กบในที่นี้ก็คืองานที่สำคัญที่สุด แต่ก็อาจจะน่าเบื่อที่สุด ยากที่สุดที่เราเลี่ยงๆอะค่ะ ให้มันเสร็จไปก่อนเลยในแต่ละวัน
อ๋อ กบ ฟังดูน่าสนใจนะครับเนี่ย งั้นวันนี้เรามาลองสกัดเอาเคล็ดลับเด็ด ๆ ที่เอาไปใช้ได้จริงกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากคำว่ากินกบนี่เลยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ย
อ๋อ ค่ะ มันมาจากคำพูดของมาร์ค ทเวนนะคะเขาเปรียบเปรยว่าถ้าสิ่งแรกที่เราต้องทำตอนเช้า
Artlist dot I O.
คือการกินกบเป็นๆตัวหนึ่งเนี่ย ก็ให้รีบกินซะตั้งแต่เช้าตรู่เลย หลักการมันก็คือให้เราเลือกงานที่สำคัญที่สุด หรืออาจจะยากสุด หรือที่เราไม่อยากทำแบบผัดผ่อนมานานนะคะ จัดการมันเป็นอย่างแรกของวันไปเลย ตอนที่สมองเรายัง
Music licensing reimagined.
fresh fresh อยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าเจองานช้างก็ชนก่อนเลยว่างั้นเถอะ ปกติคนเราอาจจะเอ่ออยากทำอะไรง่าย ๆ ก่อนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ
ใช่ค่ะ แต่นี่กลับกันเลย เพราะว่าการที่เราเคลียร์งานยากสุดแต่เช้าได้เนี่ย มันเหมือนเป็นการตัดวงจรการผัดวันประกันพรุ่งไปเลยทันทีค่ะ แล้วมันจะให้ความรู้สึกดีมากๆ แบบเหมือนเราพิชิตอะไรใหญ่ ๆ ได้ตั้งแต่ต้นวัน พอมองงานที่เหลือปุ๊บ
Artlist dot I O.
มันจะดูง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราได้ใช้พลังงานและสมาธิที่ดีที่สุดของเราช่วงเช้าๆเนี่ย จัดการงานที่มันท้าทายสุดๆ ไปก่อน
เสร็จแต่เป็นการใช้พลังงานให้ถูกจังหวะด้วย แล้วเอ่อทำไมการที่เราเคลียร์งานยากตอนเช้า มันถึงช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันมีหลายเหตุผลเลยค่ะ
Music licensing reimagined.
อย่างแรกที่บอกไปคือเรื่องพลังงานเนาะ อย่างที่สองคือ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมหรือแรงส่งอะค่ะ พอเราผ่านงานใหญ่ไปได้ งานอื่นๆ มันก็จะรู้สึกไหลลื่นขึ้น แล้วก็ข้อ สาม คือเรื่องความรู้สึกล้วนๆเลยค่ะ การทำสำเร็จเนี่ยมันกระตุ้นเอนดอร์ฟินในสมองทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกมีพลัง มันเกิดเป็นเหมือนเออการเสพติดความสำเร็จเชิงบวกเล็ก ๆ ขึ้นมาทำให้เราอยากทำสิ่งดีๆ ต่อไปอีก ไม่ใช่รู้สึกผิดที่ผัดวัน
โห ฟังดูดีมากเลยครับ
Artlist dot I O.
แล้วทีนี้ปัญหาคือเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าท่ามกลางงานกองพะเนินเนี่ย อะไรคือกบตัวจริงของเราในวันนั้น
อืม อันเนี้ยลองใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ หรือที่เรียกว่ากฎพาเรโตดูได้ค่ะ คือให้มองหาว่างานแค่
Artlist dot io.
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชิ้นไหนนะ ที่จะให้ผลลัพธ์กับเราถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะลองถามตัวเองด้วยคำถามสำคัญสัก สาม ข้อนี้ก็ได้ค่ะ หนึ่ง คือ งานอะไรที่มีคุณค่าสูงสุดต่อเป้าหมายเราตอนนี้ สอง. งานไหนที่ถ้าเราทำเสร็จแล้ว มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุด
Music licensing reimagined.
และอาจจะมีแค่เราที่ทำได้ และ สาม. ตอนนี้เนี่ยอะไรคือสิ่งที่เราควรใช้เวลาทำมากที่สุดจริง ๆ คำตอบที่ได้จากคำถามพวกนี้ละค่ะ คือกบตัวใหญ่ของเราเลย
น่าสนใจครับ ใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ กับคำถามพวกนี้ พอเราเจอกบแล้วขั้นต่อไปล่ะครับ ต้องทำยังไงต่อ ต้องเตรียมมีดเตรียมส้อมไหมครับเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นค่ะ แต่ต้องคิดบนกระดาษค่ะ คุณไบรอันเทซี่คนเน้นมาก
Artlist dot io.
ๆ เลยว่าการเขียนเป้าหมายแล้วก็วางแผนออกมาเป็นตัวหนังสือเนี่ยสำคัญสุด ๆ เพราะมันบังคับให้เราคิดให้ชัดเจนทำให้ความคิดที่มันฟุ้ง ๆ อยู่ในหัวเนี่ยมันเป็นรูปธรรมขึ้นมา แล้วสมองเราก็ไม่ต้องพยายามจำทุกอย่างด้วยค่ะ เขายังบอกอีกนะคะว่ามีคนแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์เองค่ะ ที่เขียนเป้าหมายชัดเจน
Music licensing reimagined.
แล้วคนกลุ่มนี้แหละที่ทำอะไรสำเร็จมากกว่าคนอื่น ห้าถึงสิบ เท่าเลย ขั้นตอนง่ายๆ ก็มีประมาณ เจ็ด ข้อค่ะ หนึ่ง. ตัดสินใจให้ชัดไปเลยว่าต้องการอะไร สอง. เขียนมันออกมา สาม. กำหนด deadline ให้มันด้วย สี่. list ทุกอย่างที่คิดว่าจะต้องทำเพื่อให้ถึงเป้าหมายนั้นออกมาให้หมด ห้า. จัดลำดับความสำคัญใน list นั้น อาจจะใช้ A B C D E method เข้ามาช่วยก็ได้ค่ะ A คือสำคัญสุดๆ ต้องทำห้ามเลี่ยง B คือควรทำแต่ไม่ด่วนเท่า
Artlist dot io.
A C คือทำก็ดีไม่ทำก็ได้ D คือมอบหมายให้คนอื่นทำ E คือตัดทิ้งไปเลย กฎเหล็กคือห้ามทำ B ถ้า A ยังไม่เสร็จนะคะ หก. ลงมือทำทันที อันนี้สำคัญมาก แผนธรรมดาธรรมดาที่ได้ลงมือทำเนี่ยดีกว่าแผนเลิศเลอแต่ไม่ไปเริ่มนะคะ และเจ็ด
Music licensing reimagined.
ทำอะไรก็ได้ค่ะ อย่างน้อยวันละนิด เพื่อให้เราขยับเข้าใกล้เป้าหมายใหญ่ของเราไปเรื่อยๆ
โห เป็นระบบมาก ๆ เลยครับ ฟังดูทำตามได้จริงด้วย แต่ว่าถ้าเกิดกบตัวนั้นมันใหญ่มากจริง ๆ ล่ะครับ แบบเห็นแล้วท้อเลยทำไงดีครับ
มีเทคนิคช่วยค่ะ ลองใช้เทคนิคที่เรียกว่า salami slice หรือ Swiss cheese ดูค่ะ salami slice ก็คือการซอยงานใหญ่ ๆ ให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ เหมือนเราค่อย ๆ หั่นไส้กรอกซาลามี่นะคะ
Artlist dot io.
แล้วก็ค่อยๆ กิน เอ้ย ค่อย ๆทำไปทีละชิ้น ส่วน Swiss cheese ก็คือให้เราเจาะทำงานส่วนเล็ก ๆ ที่พอจะทำได้ทันที เหมือนเราเจาะรูบน Swiss cheese การเริ่มทำแค่ส่วนเล็กๆ ก่อนเนี่ย มันช่วยลบความรู้สึกว่างานมันใหญ่เกินไป แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้เราทำต่อไปได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ อย่างเช่น ถ้าต้องเขียนรายงานยาวๆ อาจจะเริ่มแค่เขียนโครงร่างก่อน หรือหาข้อมูลแค่หัวข้อแรกแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ทำให้มันดูน่ากลัวน้อยลงเนาะ ทีนี้ พอเราจัดการงานเก่งขึ้นใช้เทคนิคพวกนี้แล้วเนี่ย
Music licensing reimagined.
มันจะส่งผลดีต่อเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตนอกเหนือจากเรื่องงานไหมครับ อย่างเรื่องความสมดุลชีวิตอะไรแบบนี้
แน่นอนเลยค่ะ จริงๆ แล้วเป้าหมายสูงสุดของการบริหารเวลาแบบกินกบเนี่ยไม่ใช่แค่ทำงานให้เสร็จเยอะๆนะคะ แต่คือการที่เราทำงานสำคัญให้เสร็จ เพื่อที่เราจะได้มีเวลามีพลังงาน เหลือไปกับสิ่งสำคัญอื่นๆ ในชีวิตจริง ๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือครอบครัว ความสัมพันธ์ สุขภาพ หรือสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขอะค่ะ
Artlist dot i o.
มีกฎง่ายๆ ที่เขาแนะนำคือ เน้นคุณภาพเวลาตอนทำงาน และเน้นปริมาณเวลาที่บ้าน หมายความว่าตอนทำงานก็คือโฟกัสให้เต็มที่เลยค่ะ ลดสิ่งรบกวนให้มากที่สุด พยายามเคลียร์งานสำคัญให้เสร็จในเวลา เพื่อที่เราจะได้กลับบ้านไปใช้เวลาดีๆ กับคนที่เรารัก หรือทำสิ่งที่เรารักได้อย่างเต็มที่จริง
Music licensing reimagined.
ๆ ไม่ต้องเอางานกลับไปทำหรือรู้สึกกังวลนะคะ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ วันนี้เราได้เจาะลึกแนวคิดกินกบตัวนั้นซะ ที่ถึงจะดูง่ายๆ แต่ผมว่ามันมีพลังในการเปลี่ยนนิสัยเราได้เยอะเลยนะครับ การเริ่มวันด้วยการเคลียร์งานที่สำคัญที่สุดก่อนเนี่ย อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเล็กๆ ที่สร้างความแตกต่างได้มากจริง
ใช่เลยค่ะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ ไม่ต้องทำทั้งหมดทีเดียวก็ได้ เริ่มง่ายๆ แค่พรุ่งนี้เช้า ลองถามตัวเองว่า กบตัวแรกของวัน นี้คืออะไรแล้วก็ลงมือจัดการมันเลยค่ะ
Artlist dot i o.
ๆ ครับผม แล้วก็มีคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะครับ ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าเรายังปล่อยกบของเราไว้แบบเนี้ยไม่ยอมจัดการงานสำคัญสำคัญที่ต้องทำไปเรื่อยๆ เนี่ย ผลกระทบในระยะยาวต่อเป้าหมาย ต่อชีวิตของเรามันจะเป็นยังไงบ้าง
Music licensing reimagined.
บางทีคำตอบที่ได้ อาจจะเป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุดให้เราอยากลงมือกินกบ ตั้งแต่พรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับ